จุดกำเนิดจักรวรรดิโรมัน จากหมู่บ้านเล็กๆ สู่มหาอำนาจของโลก เคยสงสัยไหมคะ ว่าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก จักรวรรดิที่ทิ้งมรดกทั้งด้านกฎหมาย ภาษา วิศวกรรม และการปกครองไว้ให้เราจนถึงทุกวันนี้ แท้จริงแล้วมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรคะ ไม่ใช่เมืองหลวงที่วางแผนมาอย่างดี ไม่ใช่มหาอำนาจที่มีทรัพยากรล้นเหลือ แต่คือหมู่บ้านเกษตรกรเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเจ็ดลูก ท่ามกลางบึงและที่ลุ่ม ก่อตั้งขึ้นจากตำนานของสองพี่น้องฝาแฝดที่ถูกเลี้ยงโดยหมาป่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง History Bite นะคะ วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เพื่อตอบคำถามสำคัญที่ว่า อะไรคือสูตรลับที่เปลี่ยนหมู่บ้านริมแม่น้ำไทเบอร์ ที่ไม่มีใครรู้จักให้กลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณได้คะ ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า โลกในยุคนั้นเป็นยังไง ในช่วงประมาณ 700 ถึง 800 ปีก่อนคริสตกาลคาบสมุทรอิตาลีไม่ได้เป็นประเทศเดียวกันเหมือนทุกวันนี้นะคะ แต่เต็มไปด้วยกลุ่มชนและอารยธรรมต่างๆ ที่กำลังแย่งชิงความเป็นใหญ่กันอยู่ค่ะ ทางตอนเหนือมีชาวอีทรัสคันซึ่งเป็นอารยธรรมที่รุ่งเรืองและล้ำหน้ามากๆ ทางด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม และการทหาร ส่วนทางตอนใต้ก็เต็มไปด้วยอาณานิคมของชาวกรีก ที่พกพาปรัชญาและวิทยาการอันยิ่งใหญ่มาด้วยค่ะ แล้วกรุงโรมล่ะคะ โรมในตอนนั้นเป็นแค่จุดเล็กๆ บนแผนที่ เป็นเหมือนบ้านนอกที่ถูกขนาบข้างด้วยสองมหาอำนาจทางวัฒนธรรม และตามตำนานที่ชาวโรมันภาคภูมิใจ เรื่องราวของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้นจากสองพี่น้องฝาแฝดที่โรมัน รอมูลัส และรีมุส ทารกฝาแฝดที่ถูกทิ้งให้ตาย แต่กลับรอดชีวิตมาได้ เพราะแม่หมาป่ามาให้นมค่ะ เรื่องเล่านี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อนะคะ แต่มันได้ปลูกฝัง DNA ของความทรหด ความทะเยอทะยาน และความเชื่อว่าพวกเขาถูกเลือกโดยเทพเจ้าไว้ในใจของชาวโรมันทุกคนค่ะ โรมในช่วงแรกปกครองด้วยระบบกษัตริย์ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกษัตริย์ชาวอีทรัสคันที่ทรงอำนาจ แต่แล้วในปี 509 ก่อนคริสตกาลก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาขึ้นค่ะ เรื่องเล่าว่าลูกชายของกษัตริย์องค์สุดท้ายนามว่าทาควิเนียสซูเปอร์บัสได้ก่อเหตุข่มขืนหญิงสูงศักดิ์ชาวโรมันนามว่าลูครีเชีย ซึ่งเธอได้ชิงฆ่าตัวตายเพื่อรักษาเกียรติของตัวเอง เหตุการณ์นี้สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวโรมันอย่างไม่เคยมีมาก่อนค่ะ ชนชั้นสูงของโรมนำโดยชายที่ชื่อว่าลูเซียส จูเนียส บรูตุส ได้ลุกฮือขึ้นขับไล่กษัตริย์ทาควิเนียสออกจากเมือง และประกาศกร้าวว่า โรมจะไม่ยอมอยู่ใต้การปกครองของคนคนเดียวอีกต่อไป นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก การล่มสลายของระบอบกษัตริย์ และการกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า สาธารณรัฐโรมัน ระบบการปกครองที่อำนาจไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียว แต่อยู่ในมือของวุฒิสภาและประชาชนชาวโรมัน หรือที่เราคุ้นกันในชื่อย่อว่า SPQR นั่นเองค่ะ หลังจากเป็นสาธารณรัฐ โรมก็ไม่ได้สุขสบายนะคะ พวกเขาต้องเจอกับสงครามรอบด้านแทบจะทันที ทั้งจากเพื่อนบ้านเก่าอย่างชาวอีทรัสคันและชนเผ่าอื่นๆ แต่แทนที่จะล้มหายตายจากไป ชาวโรมันกลับใช้สงครามนี่แหละค่ะ เป็นเครื่องมือในการสร้างชาติ พวกเขาสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น อย่างกองทัพลีเจียน ที่มีระเบียบวินัยสูง และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้หลากหลาย แต่ความฉลาดของโรมไม่ได้มีแค่เรื่องการรบค่ะ ความท้าทายที่สำคัญคือ เมื่อพิชิตดินแดนอื่นได้แล้วจะทำยังไงต่อ แทนที่จะกดขี่ข่มเหงเพียงอย่างเดียว โรมกลับใช้ไม้อ่อนและไม้แข็งผสมกัน พวกเขามอบสิทธิความเป็นพลเมืองบางส่วนให้กับศัตรูที่ยอมจำนน ดึงพวกเขาเข้ามาเป็นพันธมิตร และที่สำคัญคือ เกณฑ์ผู้คนจากดินแดนที่พิชิตได้เข้ามาเป็นทหารค่ะ ลองคิดดูสิคะ ยิ่งรบชนะก็ยิ่งมีทหารเพิ่มขึ้น ยิ่งมีพันธมิตรก็ยิ่งมีทรัพยากรมากขึ้น มันคือวงจรที่ทำให้โรมเติบโตอย่างก้าวกระโดด จากนครรัฐเล็กๆ พวกเขาก็ค่อยๆ กลืนกินคาบสมุทรอิตาลีทั้งคาบสมุทรได้สำเร็จ นี่คือชัยชนะเล็กๆ ที่สั่งสมจนกลายเป็นความยิ่งใหญ่ค่ะ แต่แล้วบททดสอบที่แท้จริงก็มาถึง เมื่อโรมต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อที่สุด นั่นคือจักรวรรดิคาร์เทจจากแอฟริกาเหนือ มหาอำนาจทางการค้าแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และสงครามระหว่างสองยักษ์ใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อสงครามพิวนิก หรือสงครามปูนิก ก็ได้อุบัติขึ้นค่ะ จุดที่ตึงเครียดที่สุดคือสงครามพิวนิกครั้งที่สอง เมื่อคาร์เทจมีแม่ทัพอัจฉริยะนามว่าฮันนิบาลบากา เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือนำทัพช้างศึกข้ามเทือกเขาแอลป์ที่หนาวเหน็บมาบุกโรมถึงถิ่น ฮันนิบาลเอาชนะกองทัพโรมันครั้งแล้วครั้งเล่า โดยเฉพาะในยุทธการที่คันไน ซึ่งกองทัพโรมันถูกล้อมฆ่าตายไปกว่า 50,000 คนในวันเดียว มันคือความพ่ายแพ้ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โรมณจุดนั้นค่ะ ใครๆก็คิดว่าโรมจบสิ้นแล้วแน่ๆ แต่นี่คือช่วงเวลาที่ชี้เป็นชี้ตายค่ะ แทนที่จะยอมแพ้ วุฒิสภาและประชาชนชาวโรมกลับปฏิเสธที่จะเจรจา พวกเขากัดฟันสู้ ระดมทหารและทรัพยากรทั้งหมดที่มีขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ความไม่ยอมแพ้ทั้งๆที่หลังชนฝานี่แหละค่ะ คือไคลแม็กซ์ที่แท้จริง มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของจิตใจ และระบบของสาธารณรัฐโรมันอย่างที่สุดค่ะ
โรมก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับไปเอาชนะฮันนิบาลได้ถึงถิ่นที่แอฟริกาเหนือ และเมื่อสงครามพิวนิกสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของโรม ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ ไม่มีใครในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเทียบโรมได้อีกต่อไป โรมได้ครอบครองดินแดนอันมั่งคั่งของคาร์เทจ ทั้งในสเปนและแอฟริกาเหนือ ทรัพย์สิน ทาส และองค์ความรู้ต่างๆ หลั่งเข้าสู่กรุงโรมอย่างมหาศาล พวกเขาได้เปลี่ยนจากมหาอำนาจระดับภูมิภาค กลายเป็นมหาอำนาจระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ ชัยชนะครั้งนี้ได้วางรากฐานสำคัญให้กับการขยายตัวสู่การเป็นจักรวรรดิในเวลาต่อมาค่ะ มรดกที่โรมทิ้งไว้ให้โลกนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะบรรยายได้หมดค่ะ แนวคิดเรื่องสาธารณรัฐที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง หลักกฎหมายที่เป็นรากฐานของกฎหมายในหลายประเทศ ภาษาละตินที่เป็นต้นกำเนิดของภาษาในยุโรปมากมาย ไปจนถึงวิศวกรรมสุดล้ำอย่างถนนที่เชื่อมต่อทั้งอาณาจักร และท่อส่งน้ำที่ยังคงใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่เราตั้งไว้ตอนต้นค่ะ สูตรลับของโรมไม่ได้มีเพียงข้อเดียว แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวของหลายปัจจัยค่ะ 1. ตำนานที่สร้างตัวตน ความเชื่อว่าตัวเองคือผู้ถูกเลือกทำให้พวกเขามีจิตใจที่ทรหดไม่ยอมแพ้ 2. ระบบสาธารณรัฐที่ป้องกันการรวมศูนย์การอำนาจและสร้างความรับผิดชอบร่วมกัน 3. กองทัพที่โหดร้ายและมีวินัย เครื่องจักรสังหารที่ปรับตัวได้ตลอดเวลา 4. ความฉลาดในการปกครอง ความสามารถในการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นพลเมืองและพันธมิตร ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากจักรวรรดิอื่นโดยสิ้นเชิงค่ะ เรื่องราวของโรมสอนให้เรารู้ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยหรือทรัพยากรที่มีมาตั้งแต่ต้น แต่มันเกิดจากความสามารถในการเรียนรู้ การปรับตัว การสร้างระบบที่แข็งแกร่งจากภายใน และที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ จากหมู่บ้านเล็กๆ สู่มหาอำนาจ สูตรลับของโรมคือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่าง ความเชื่อที่แน่วแน่ ระบบการปกครองที่ยืดหยุ่น กองทัพที่ไร้เทียมทาน และการทูตที่ชาญฉลาดค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าปัจจัยไหนสำคัญที่สุดที่ทำให้โรมยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ระหว่างกองทัพ ระบบการปกครอง หรือความสามารถในการดูดซึมวัฒนธรรมอื่น หรือถ้าลองจินตนาการเล่นๆว่า ถ้าโรมแพ้แก่ฮันนิบาลในสงครามพิวนิก ประวัติศาสตร์โลกของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน คอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ
ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ